ทำอะไรดีวันนี้เสนอตอนป๊อปร้อนรสชีสนี่วันนี้นะคะเราจะมาทำป๊อปคอร์นรสชีสกันเป็นมีเป็นป๊อปคอร์นที่ทำร้อนเองได้ทุกที่เลยมันจะมีอุปกรณ์ในกล่องให้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเขามีอะไรให้นะ เรามาเปิดกล่องดูพร้อมกันนะคะอ่ะ ตื้อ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 เอาเขามีไม้ขีดให้ด้วยแฮะ สักครู่นะปิดกล่องเราดูอุปกรณ์อันนี้คือ อะไรอ่ะ ตากล้องอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะตะเกียงหรือเปล่า
ตะแกรงอะไรสักอย่างไว้จุดไฟมั้งใช่ไหม
เออ น่าจะใช่อ่ะ
แล้วก็อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถังเพลิง
ก้อน ก้อนถ่านปะก้อนถ่าน
ใช่
ก้อนน้ำมันอะไรสักอย่าง แล้วก็มีไม้ขีดให้ด้วยเด้ แล้วก็มีถ้วยฟอยล์ แล้วก็ถ้วยเหมือนเหมือนเขาจะให้ตั้งอย่างนี้จึ๊บแล้วก็เอานี้ใส่ลงไปแล้วก็จุดไม้ขีด
อ่า
แล้วก็อันนี้มีผงชีสนี่
นี่ผงชีสครับ
แล้วก็มีถ้วยอันนี้ป๊อปคอร์นอยู่ในนี้
คือแล้วใส่ยังไงเธอ
มันก็จะตั้งลงไปอย่างนี้ค่ะจิ๊ด
มันตั้งได้เหรอ
เหมือนใช่ ไม่แน่ใจว่าตั้งอย่างนี้หรือตั้งอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีทำกัน
ได้
ต่อไปเป็นวิธีทานทำป๊อปคอร์นแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวข้างหลังมันจะมีรอยให้เป็นรอยปุเขาบอกให้กดเราก็จะกดนะหลังจากที่เรากดตามรอยปุแล้วใช่ไหมเราจะได้เป็นรูกลมๆแล้วก็ถ้วยฟอยล์มายัดอย่างนี้ยัดเข้าไปเลย แล้วจากนั้นนะเราก็เอาตะแกรงวาง แล้วก็แกะถ่านแอลกอฮอล์ไม่ใช่ถ่านก้อนแอลกอฮอล์ตื้อดึง ตายแน่ตายแน่ตายแน่ยัดลงเลย ติ้ง ขั้นตอนต่อไปจุดไฟกันทุกคน เดี๋ยวจะเสกไฟให้ดูนะ ไฟมาแล้วไฟแรงมากน่ากลัวมากทุกคนน่ากลัวแท้แล้วอันนี้นะคะเป็นถ้วยป๊อปคอร์นเราก็จะดึงไอ้ฐานเหล็กอะออกอุ้ยน่ากลัวไฟแรงเกิน อุ้ยหักเลย <laughs> เอาคีบเราไหมนี่เราเอาที่คีบมาเอาที่คีบเราดีกว่า เราก็เอาถ้วย วางเลย วางวาง วาง กลัวกลัวมาแล้วมาแล้ว มันดูมันมีเสียงมันมีเสียง อุ้ยมันมีเสียง
อ่า
มันมีเสียงอ่ะ
อาจจะจากมาแอปเปิล
อ๋อมันพองแล้วมันพองแล้ว น้องพองแล้วทุกคนเห็นไหม ควันเต็มเลย ตายตายแต่ว่าสภาพกลัวกลัว ในที่สุดทุกคนป๊อปคอร์นของเราก็เสร็จแล้วเราจะมาดูหน้าตากันไม่รู้ว่าสุกทั่วหรือไม่หรือไม่คืออะไรอะหรือไม่แต่ตอนนี้ห้องเต็มคุ้งไปด้วยฟันเอ้ยควันไปหมดเลยเพราะว่าทำในห้อง
ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำแหละทำในห้อง
ควันเต็ม ใครที่ซื้อมาทำนะคะกรุณาไปทำที่ระเบียงนะคะเพราะไม่งั้นควันจะอบเต็มห้องไปหมดเลยฮะ มาแกะดูกันนะ
ไป
อุ้ยร้อนปะเนี่ย เราแกะไงอะแกะยังไงอะพ่อ
ไม่ร้อน
แกะงี้ไง วิเดเอาไม่เอาเอาไม่เอานี้แหละเอาออกไปก่อนแงบ แต่เดเดเด แต่เดเดเด โอ้มันแกะยังไงอะพี่รักครับ พี่รัก
หืมฉีกไปแล้ว
มันมีเหล็กขั้นไว้อยู่มันแกะยังไงอะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วก็แกะอันนี้ได้ปะ
เราฉีกตรงกลางเลยได้ปะ
นี่แกะตรงนี้
อ่าฉลาดหนูไม่ฉลาด เอาแล้วนะเอาแล้วนะเตรียมจับตาดูไว้ให้ดีนะ
อืม
โอ้ยไม่ป๊อปคอร์นไม่ <laughs> ป๊อปคอร์นไม่
อีกแล้ว <laughs> ก็ว่าแต่มันไม่ใช่มันไหม้ถือ มันไม่ได้ไหม้
มันไหม้ มันไหม้
ไหน
ป๊อปคอร์นปกติต้องหน้าตาอย่างนี้ ป๊อปคอร์นที่ไหม้อย่างนี้
เอาใหม่ละ
แล้ว เอาใหม่อะไรอะหมดแล้วอะ ทำครั้งแรกมันผิดพลาดกันได้อ๋อรู้แล้วควันเยอะเพราะอะไรนี่เศษซากความไหม้อยู่ข้างล่าง
<laughs>
รู้เรื่องชิมก่อน
เป็นไงอร่อยไหม
จืด
อืมดูดิ
พร้อมกลิ่นไหม้เอื้อ ขมปะ
ผม
มันมีกลิ่นไหม้อ่ะ fail อ่ะ
ไม่เขาไม่ให้อันนี้หรือเปล่าเขาแค่สองสามนาทีหรือเปล่าไม่ถึง ทำให้มันร้อนเฉยๆหรือเปล่ามา
ไม่เป็นไรครั้งนี้ fail แต่ตัง
<laughs>
ไว้ครั้งหน้าซื้อมาลองทำใหม่เราต้องไม่ผิดพลาดแล้วโอเคปะ
โอเค
อดกินเลยผงชีสอะไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะทุกคน
นะ
จบการรีวิวเพียงเท่านี้บ๊ายบาย <laughs>